กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับ SS Coffee Plus นะคะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะดื่มแล้วผอมมันผอมยังไงเพราะมันไม่ใส่น้ำตาลนะคะใช้ความหวานจากหญ้าหวานแล้วก็มี soy protein ทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มนะคะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นค่ะ
โปรโมชั่นเลยนะคุณผู้ชมครับ 1 กล่องมี 15 ซองด้วยกันครับ กล่องละ 350 บาทครับ แต่วันนี้ SS Coffee Plus มีโปรโมชั่นเลยนะฮะ ซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องเป็น 4 กล่อง ราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็โทรได้เลยครับ 0957184624 หรือที่แลสุขภาพดี สแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับ SS Coffee Plus จ้า
ค่ะนะคะ
มาในช่วงนี้ครับ กระแสของนางงามโอ้โหในช่วงของเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาร้อนแรงพอๆกับเลือกตั้งล่วงหน้าเลยนะฮะเลือกตั้งล่วงหน้าเขามีปัญหากกต
แล้ว
นะฮะ
พวกปัญหาล่วงหน้าเนี่ยมันปัญหายังแก้ได้แต่ปัญหาของนางงามเนี่ย
เป็นปัญหาที่แก้ง่าย
ยิ่งแก้ยิ่งพัง
ยิ่งแก้ยิ่งรุงรัง
รุงรัง
แล้วก็ต่อเนื่อง
ถูกต้อง
ไม่จบไม่สิ้นนะฮะเพจนางงามดังครับแฉแรงเวที
ค่ะ
Miss Universe Thailand ตั้งคำถามส่งนักข่าวจงใจแซะเวทีอื่นนะครับถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงของวงการนางงามที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างเลยทีเดียวครับเมื่อเหล่าเพจนางงามได้ออกมาโพสต์ข้อความชวนตั้งคำถามถึงเรื่องของเสรีภาพของสื่อเนี่ยนะครับหลังวันนี้เองในงานแถลงข่าวของประกวด Miss Universe Thailand ได้มีการส่งสคริปต์คำถามให้กับเหล่านักข่าวอินฟลูเอนเซอร์และก็เพจนางงามที่มาร่วมงานกันนะครับเพื่อเปิดประเด็นและก็แซะเวทีอื่นเขาว่ากันอย่างนี้โดยเพจทางด้านของ PP The Creative เองนะครับก็ได้มีการเปิดเผย 16 คำถามพร้อมโพสต์แคปชั่นบอกว่าเพื่อนส่งข้อความมาให้ดูแต่เช้าข้อ 6 แรงอยู่นะโดยคำถามนำเนี่ยมีอยู่ว่า ปีนี้จะใช้เกณฑ์ตัดสินแบบดูดวงไหมคะนี่นะฮะ
ก็ถามได้ไม่เห็นแรงเลยอะไรพวกมึงก็แรงแรงแรงเขาก็ถามได้หมดแหละเขาก็มีสิทธิ์ที่จะถาม
ซึ่งนะครับ เมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีการคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายถึงการตั้งคำถามแล้วก็ส่งคำถามในเชิงบังคับให้บีบให้นักข่าว ถามตามสคริปต์นะฮะว่านี่คือการนะทำให้เสรีภาพของสื่อถูกลิดรอนหรือไม่นั่นเองนะฮะ
ไม่โดนลิดรอนค่ะเพราะมันก็จะมีสื่อบางสำนักเขาก็อยากจะถามอยู่แล้ว เขาอยากจะถามอยู่แล้วอย่ามองว่าเป็นการลิดรอนมองว่ามันเป็นข่าวสีสัน
อืม
วงการนางงามเนี่ยมันก็คือ entertainment
อืม
มันคือการถาม เพื่อที่จะเขี่ยให้เขาตีกัน
อืม
entertainment
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันไม่มีการลิดรอนและถ้าเกิดสมมุติว่าเขียนไปแล้วนักข่าวไม่ถามแล้วนักข่าวมาตีแผ่อย่างนั้นนะนั่นคือการลิดรอนแต่นี่ถามไหมล่ะก็ถาม
เออ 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 อืม
เพราะมันเป็นคำถามที่ค้างคาในใจของนักข่าวหลายๆสำนักอยู่แล้ว
เออ
ลิดรอนตรงไหน
ว่า ว่า
จะดูดวงก่อนตัดสินไหมคะ
อืม แต่มันก็ดูกันทุกเวทีอ่ะ
ไม่
ฮะ
กูเจอพี่วัดกูจะสะกิดถามเรื่องนี้ด้วยอย่าข้างหลังอย่าไปทำอย่างนั้น
ไม่ใช่หมายถึงกิจกรรมดูดวงไม่ใช่หมายถึงว่าดูดวง
กิจกรรมดูดวงทำได้ไม่ผิดค่ะแต่ก่อนจะตัดสินจะไปนั่งดูไพ่ไม่ได้ค่ะ
ใช่
นะคะเอาหมอลักษณ์หมอกิจหมออะไรไปนั่งไม่เอานะคะหมอไว้อย่างนี้ไม่เอานะคะ ไม่ได้นะคะมันต้องมาจากคะแนนค่ะ
ถ้าเป็นกิจกรรมได้
กิจกรรมทำได้ไม่ผิดค่ะมันเป็นกิจกรรมเสริมทำให้นางงามเขาสนุกสนานไม่เครียดแต่ถ้าเกิดก่อนตัดสินไปนั่งดูดวงดูไพ่เนี่ยถ้ากูอยู่วันนั้นเนี่ยกูจะบอกให้แพมเก็บไพ่เลยนะเพราะว่าคนเรามันคิดได้หลายแบบคนชอบมันก็บอกสนุกดีถ้าเกิดคนไม่ชอบอ๋อตัดสินจากการดูดวงเหรอเข้าใจไหมอ่ะถ้าฉันอยู่ใกล้ๆฉันจะบอกว่าอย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 ่าหยุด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 ภาพลักษณ์สำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นพี่กูต้องพี่หยุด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 กูต้องสั่งเลย
นะครับอ่ะคราวนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งไปนะครับซึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะครับในเพจนางงามก็พูดถึงเยอะอยู่พอสมควรเลยนะฮะกับเจ้าแม่น้ำหอมเปิดตัวจับมือกับ MUT เฟ้นหาสาวงามนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดนะฮะเจ้าแม่น้ำหอมแห่งความเขาเรียกว่าฟินอย่างมาดามฟินเองนะครับ
มาดามเซน
เปิดตัวคุณทรายนรีนะฮะเป็น CEO แบรนด์น้ำหอมมาดามฟินนั่งแท่น
เออเลยคนนี้เหรอ
City Director Miss Universe Thailand นะครับของ
สวยเชียว
MUT พิษณุโลก
โอ
เฟ้นหาตัวแทนจังห้วัดพิษณุโลกเข้าร่วมชิงมงกุฎบนเวที Miss Universe Thailand 2023 นะครับ
ค่ะ
อ่ะพอบอกเอ้ามาดามฟิน
แล้วไงอ่ะ
ไปเวทีนี้แล้ว ฝั่งพี่วัดว่ายังไงบ้างเพราะว่า อยู่กับ มิสแกรนด์มาโดยตลอดอิงฟ้าครอง จิตของใจมาดามฟินมาโดยตลอดนะฮะ
เออเออ
ล่าสุดนะฮะพี่ณวัฒน์เองได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่านะครับ ไม่ขอต่อสัญญากับแบรนด์น้ำหอมชื่อดังอย่างมาดามฟินแล้วนะฮะ
บอสโกรธเหรอ
เหตุผลตนไม่ขอต่อสัญญาเพราะว่าไม่ทราบว่าทางมาดามฟินจะหันไปร่วมงานกับเวทีคู่แข่งพร้อมกับเขียน story สีส้มอันยักษ์ใหญ่และหลายบรรทัดบอกว่าสัญญานะพรีเซนเตอร์มาดามฟินจะหมดคืนนี้เวลาเที่ยงคืน
โอ้ย
ขอให้ทางมาดามฟินลบทุกอย่างที่เป็นภาพของอิงฟ้าออกจากทุกระบบในโซเชียลทันที
ค่ะ
หากไม่ลบไม่ถือว่าเป็นการยินยอมจ่ายเงินเพิ่มตามความเหมาะสมที่จะเรียกและจากนี้ไปตั้งแต่หลังเที่ยงคืนวันนี้อิงฟ้าไม่เกี่ยวข้องกับน้ำหอมมาดามฟินอีกต่อไป
ค่ะ ลบภาพอิงฟ้า
ใช่
แต่ไม่ต้องลบภาพณวัฒน์
ลบทั้งหมดของมิสแกรนด์ เขาว่าอย่างนี้นะฮะ
พี่วัดใจเย็นๆใจเย็นๆพี่วัดเชื่อน้อง
นะโดยก่อนหน้านั้นนะครับพี่วัดเองก็ได้มีการพูดว่ามาดามฟินเนี่ยจะไปก็ไปโทษเวที 3F ก็ไม่ได้ถ้าคนมันอยากไปมันก็ไปเองปรบมือข้างเดียวมันไม่มีทางจะดังนะฮะจะไปเป็นสปอนเซอร์ไม่เคยว่าไปร่วมจัดงานประกวดกับเขาเนี่ยมันแปลกคนไหม นะครับ
ไม่แปลกพี่วัดแหมพี่วัดเอ้ยคิด
และจะต้องเอาพรีเซนเตอร์ผมไปปรากฏตัวในขณะประกวดอย่างนั้นหรอมันประหลาดไหมเกินไปทำกันเกินไปความซื่อสัตย์ต้องมีเพราะฉะนั้นพวกเราไม่อุดหนุน นี่อันนี้พี่วัดเพิด เนี่ยร้าน พร้อมกับ story สีส้มอันยาวเหยียดและหลับบรรทัด
story สีส้มพร้อมกับจดหมาย
อืม
เพราะว่าไม่ใช่ข้อความ
จดหมายกรุงศรี
จดหมายเพจกรุงศรี
<laughs> ไม่
ยาวมาก โอ้ใจเย็นๆพี่วัด
เออ
พี่วัดส้มบ่อยเกินไปไหมอ่ะ
ฮะ
ส้มเยอะไปหมดเลยอ่ะกระโถยออกมาลงในเพจอ่ะ
พี่วัด พี่วัดชอบส้มแสดงว่าพี่วัดชอบ
พี่วัดเป็น ธนาธร
พ่อรักส้ม ส้มรักพ่อพ่อก็รักส้ม
โอ้ยพี่วัดต้องใจเย็นๆ
พี่วัดบอกช่วงนี้ก็เหมือนเป็นการหาเสียง <laughs> เออ
พี่วัดใจเย็ นๆ
เย็นอะไรแล้วเขาประกาศไม่ต่อสัญญาไม่มีเย็นยนลูก
บางที ใจเย็นๆบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปส้มบ่อย
เห็นพูดเย็น
<laughs> เก็บไว้ในใจบ้างก็ด
เขาพี่วัดจะมีสีองสีจ้ะ
สีเขียว
เขียวคือกดน้อย กดน้อยกำลังกุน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 อย่ามาสะกิดนะเดี๋ยวส้ม
ถ้าส้มปั๊บ
ถ้าส้มก็คือโมโหแล้ว
โมโหเลย
คือทำอะไรคือตัดขาดเลย
จะไปหาธนาธร
เออ ส้ม พ่อรักส้ม
ใจเย็นๆโอ้ยไม่ต้องไปเขียนหมดพี่
อ่า
คนรักพี่มันก็จะบอกพี่พอก่อนพอก่อนใจเย็นๆ
อืม
คนมันไม่รักพี่เขียนเลยเขียนเลยเขียนเลยนั่นแหละไม่ได้หรอก
อืม
ต้องใจเย็น
อันนี้แค่อันเดียวนะที่จริงมีเยอะกันนี้พี่บอยพูดเยอะ
ๆนี่มันไม่รู้กี่อันแล้วกูก็อ่านเมื่อวานกูบอกพี่วัดทำอะไรคะมหากรรมสีส้มเหรอคะ
พี่บอยพูดเยอะมาก เออ เออเออ
โอ้มา 4-5 แผ่น
เออ
โอ้ยพี่วัดใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆคุย
ใจเย็นๆเออ
อย่าส้มบ่อยอารมณ์ไม่ดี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 นะคะ
เออ ใช่อารมณ์มันไม่ดี
รวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วต้องใจเย็นๆฮะ
ยังไม่เข้าหรอ พี่เขายังไม่ได้เข้าหรอ
กำลังจะเข้าแล้วใจเย็นๆ
อืม อืม
สติพี่ใจเย็นๆ สติหายใจเข้าออกพุทหายใจเข้าอะไรหายใจเข้าออกเข้าพุทหายใจออกโพโทอัพโท
อะ โถ เออ
ค่อยๆคิด อย่าไปโพสตามอารมณ์ไม่ได้
อืม
ใจเย็นๆทำอย่างนี้แล้ว
อืม
คนที่เขาเชียร์ให้ตีไงต้องเอาอีกเอาอีกเอาอีกคนที่เขาบอกว่าพี่ต้องมีสตินะพี่ก็ไม่ฟังนะฮะ
อืม อืม อืม
อย่างน้องบอกพี่ต้องมีสตินะอย่าไปเขียนอะไรอย่างนี้บ่อยๆมันไม่ดี
อืม อืม
มันต้องเตือนกันนะคนเรารักกันต้องเตือนกันได้อ่ะ
อืม อืม
เขาก็พี่อ่ะพี่ชายอ่ะ
อืม
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆพี่วัดใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆเออ
ใจเย็นๆ อย่าไปส้มบ่อยมันดู มันกระเทยอ่ะบางคนน้องๆบางคนเนี่ยมันก็ เฮ้ยพี่วัดพอก่อน
อืม
บางคนก็บอกดีดีตีมันให้ตายค่ะบอสอย่างเงี้ย
อืม
พี่วัดคิดว่าใครจะจริงใจกับพี่อะครับคนที่เขาเตือนพี่ให้พี่หยุดอะกับอีกคนนึงเอามันเลยเอามันเลยแล้วภาพใครเสีย
อืม อืม
เราภาพเสียพี่สิแล้วพี่เป็นระดับเจ้าของด้วยไม่ใช่ไทยแลนด์นะ international ด้วย
เออ
นะต้องใจเย็นๆพี่วัดเชื่อน้องนะคะเก็บไว้ในใจบ้างก็ดี
ครับ
นะคะเดี๋ยวทำตัวเหมือนยีโอม
ทำไมอ่ะ
ปลดปล่อยหมด
เออ
นะคะเป็นเขาเรียกว่า ไม่ใช่ส้มนะคะ
อ่า
เป็นสีน้ำตาล
เออ
ปนแบบปนแดง
น้ำตาลปนแดงอะไรอ่ะเลือดหมูเหรออ๋อ
นี่ไง นี่ไงโง่
นะมันปนแดงตรงไหนวะเนี่ย
นี่ไง
ส้ม
แดงนี่ไงนี่แดงไหมอีนี่แดงไหม
<laughs> นี่ส้ม
นี่แดงเนี่ย
เออ
เนี่ยนะคะ
เออ
กินกาแฟเราดีกว่านะคะ SS Coffee Plus ค่ะ
ใช่ จะได้ไม่เครียด
ถูกต้องค่ะนะคะวันนี้เรามาพร้อมโปรค่ะ
อ่ะ SA Coffee Plus นะฮะมีสารสกัดจากถั่วขาว L-Carnitine โสม soy protein แล้วก็ไม่มีน้ำตาลใช้ความหวานเนี่ยคือจากหญ้าหวานนะฮะไม่อ้วนเบาหวานความดันทานได้และทำให้หุ่นดีด้วยสำหรับคุณผู้หญิง SS Coffee Plus วันนี้ 1 กล่องมี 15 ซองครับ กล่องละ 350 บาท แต่วันนี้มีโปรโมชั่นครับ ซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ